คณะ ดร.ธนพลเยี่ยมประธานสภาทนายความจังหวัดชัยบาดาล และพบทนายความในพื้นที่ศาลชัยบาดาล วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เวลา 15:30 น.ดร.ธนพล คงเจี้ยง ว่าที่ผู้สมัครนายกสภาทนายความปี 2568 เดินทางไปเยี่ยมนายเรืองชีพ จรัสเจษฎา ประธานสภาทนายความจังหวัดชัยบาดาล ซึ่งกำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีคณะกรรมการสภาทนายความภาค 1 และประธานสภาทนายความจากหลายจังหวัดร่วมเดินทาง จากนั้นเวลา 17:30 น.ดร.ธนพลพร้อมคณะได้พบทนายความในเขตอำนาจศาลชัยบาดาล เพื่อรับฟังความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนปัญหาในการทำงานของทนายความในพื้นที่ กิจกรรมได้รับการสนับสนุนจากอดีตประธานและประธานสภาทนายความในพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมพัฒนาความสัมพันธ์และการทำงานของทนายความในภูมิภาค การเดินทางนี้สะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างความร่วมมือและการพัฒนาวงการวิชาชีพทนายความอย่างต่อเนื่อง คณะ ดร.ธนพล